สวัสดีครับ อ่า ช่วงนี้เราก็ใช้คอมพิวเตอร์กันเยอะนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำในกรณีที่ว่า เราจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ แล้วเราจะต้องทำอะไรกับคอมพิวเตอร์อะไรของเราได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าใครสามารถ Format เครื่องได้ก็ Format เครื่องไปเลยนะครับ เพื่อเอาไปขายหรือเพื่อเอาไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถ Format เครื่องได้ แล้วอยากรู้ว่าเราจะเอาเครื่องไปให้คนอื่นเนี่ยเราจะปลอดภัยแค่ไหนนะครับ ผมก็จะเสนอว่าควรจะต้องเช็คเครื่องยังไงบ้างนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับอาจจะมีเยอะไปกว่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเครื่องใครมีการ sync กับ Onedrive ไว้อยู่นะครับ ขั้นแรกเราก็คลิกขวาที่ตัว Onedrive ก่อนเลยครับ เข้าไปที่ Setting จากนั้นกด Unlink this พี ซี ออกครับ พอ Unlink this พี ซี ออกไปเรียบร้อยแล้ว ตัวโฟลเดอร์ต่างๆที่เราเคย sync อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราพวกนี้มันจะ unsync ออกไป แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ ถ้าเกิดบางโฟลเดอร์ที่ขึ้นเป็นรูปเครื่องหมายถูก หรือถ้ามันยังมีอะไรอยู่ในนี้อีก ให้เราไปลบมัน ไล่ลบมันให้หมดนะครับ เพราะว่าโฟลเดอร์พวกนั้นมันถูกดึงลงมาจาก Onedrive เรียบร้อยแล้วมาอยู่ในเครื่องเราแล้ว เราต้องไปลบเองนะครับ เราไม่สามารถให้ Onedrive ลบให้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปก้อนเมฆอยู่อันนี้ บางทีมันอาจจะ unsync ปุ๊บ มันก็จะลบตัวมันเองไปให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คืออันดับแรก Onedrive นะครับ อันถัดไปครับเป็น Office ครับ สมมุติว่าผมเปิดอันหนึ่งเป็น Word นะครับ โอเค พอเราเปิด Word มาเรียบร้อยแล้ว วิธีที่เราจะยกเลิก Sync Word หรือยกเลิกการ Sign in ในตัว Microsoft Office ทั้งหลายนะครับ อันแรกเลยเข้าไปในส่วนของ Account นะครับ Account เสร็จกด Sign out ครับ แค่นี้ครับ Sign out ออก ตัว Account นี้ก็จะออกจาก Microsoft Office ทุกประเภทนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำการ Sync Account อันนี้อยู่ไว้นะครับ เวลาเราเครื่องเราส่งไปให้คนอื่น แล้วคนอื่นมาทำการพิมพ์ Word อะไรพวกนี้ ตัว Author ที่ขึ้นไปอยู่ในไฟล์ Word จะเป็นชื่อเราติดไปนะครับ เราก็ sign out มันออกซะนะครับ โอเค เราจบไปในส่วนของสองส่วนแล้วที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับ โอเค ถัดไปครับเป็นเรื่องของ Browser ครับ ใครใช้ Browser Google Chrome นะครับ หรือ Browser อะไรอื่นๆนะครับ เราควรจะเข้าไป clear cache และ clear password ที่อยู่บน Browser ซะก่อน ซึ่งในที่นี้ผมถนัดตัว Google Chrome นะครับ ผมจะแนะนำ Google Chrome เราเลือกจุดๆๆครับ เลือก Setting จากนั้นครับ ถ้าเรา turn off มันได้ เราก็ turn off ไปนะครับ แต่เราแนะนำว่า แต่ทางผมแนะนำว่าถ้าเราต้องการ clean เครื่องจริง เราก็กด turn off เพื่อหยุด sync account ที่อยู่ในนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ sign in ไว้ก่อนล่วงหน้าก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราถัดไปเราต้องมาดูครับ คือนี่ครับ auto fill password ครับ ปกติบางคนอาจจะติ๊กว่า save password ใช่ไหมครับ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาเวลาใครไปล็อกอินในหน้าเว็บต่างๆ จะมี pop up ว่า save password ไหมบางคนกด yes ไป ในหน้านี้ครับ เวลา save password มันจะขึ้นมาตรงนี้ว่าเรา save ไว้อยู่ที่เว็บอะไรบ้าง เราก็กดกากบาทลบไปหมดนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ save ไว้อยู่แล้ว ส่วนอันที่เป็น never save ถามว่าจะกดลบได้ไหม ลบได้ครับ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ โอเค ในเรื่องของ password แล้ว ถัดไปในเรื่องของ Google Chrome ยังไม่หมดนะครับ เรามาดูนี่ครับ privacy and security นะครับ ใน clear browsing and data นะครับ เรากดปุ๊บ เข้าไปที่ advanced ครับ จากนั้นเลือกทุกอันเลยครับ แล้วกด clear data ครับ มันจะลบ history browser หรือการใช้งานต่างๆที่อยู่บน Browser มันจะลบออกให้หมดนะครับ โอเค ในส่วนของตัว Browser จะมีประมาณเท่านี้ ถัดไปครับ ยังไม่จบนะครับ เราสามขั้นตอนไปแล้วนะ ขั้นตอนที่สี่ครับ ถ้าเรามีโปรแกรมอื่นๆ ผมแนะนำว่าให้ sign out ออกให้หมดนะครับ แต่หลักๆสำคัญ อันที่สี่ครับ เราไปที่ Windows เลือก Setting ครับ เข้าไปที่เมนู Account นะครับ จากนั้นครับ เราลองดูซิว่าอยู่ในไหนบ้างนะ Sign in option มีไหมอ่าไม่มีอ่านี่ครับ อันถัดไปครับ อันสำคัญครับ Access Work or School อันนี้คือมันจะทำการ connect กับตัวอีเมลของเราไว้เลยนะครับ วิธีการทำเราติ๊กที่อีเมลของเรา แล้วกด disconnect ครับ ไม่ว่าเราจะมีอีเมลอะไรที่เป็นของเรานะครับ กด disconnect ออกไปให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือ สี่ ขั้นตอนที่เราสามารถเคลียร์เครื่องเราเบื้องต้น เพื่อส่งต่อให้กับคนอื่นใช้งานต่อนะครับ ก็แนะนำว่าให้ควรทำก่อนที่จะส่งไป แต่ถ้าเกิดใครสามารถ format เครื่องได้ทำเลยครับ ดีกว่าเยอะครับ อันนี้คือวิธีการทำเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ